คือสายแสงแห่งระวีรัศมีโชติ ส่องเรืองโรจน์เพื่อความสุขแห่งยุคสมัย ขอพระองค์ทรงสำราญพระหฤทัย เป็นโชคชัยโชคขวัญบ้านเมืองเทิน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ
ภาคกลางกระแสความเย็นคงที่
ทั้งคนทั้งน้อง ทั้งวัน
Mitsubishi Heavy Duty ประหยัดไฟเบอร์ 5 พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเธอรี
หอมอร่อยทุกซอง
ซิม Go Travel เน็ตสูงสุด 15 กิก
ซิมเน็ตต่างประเทศ ค่ายไหนก็ใช้ได้ เริ่มต้น 399 บาท เล่นเน็ตฉ่ำที่ไหนก็ได้ทั่วโลก พร้อมสิทธิพิเศษอีกเพียบ Go Travel SIM บนเครือข่ายพันธมิตรอันดับหนึ่งทั่วโลกจาก True d t a c
หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเธอรี
หอมอร่อยทุกซอง
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน TNN Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม
บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ
ฝนยังไม่หมดและเจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้น จะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน TNN Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision 777
ตัวเองอยากกินอะไรปะ
อยากกินปลามีไม้
มาไม้ปลามีไม้อร่อยฉ่ำใจปลาแผ่นเสียบไม้เท่นจังสติ๊กแซ่บจริงถึงใจ
ว้าว
อร่อยฉ่ำทุกไม้ ปลาแผ่นเสียบไม้เทนจังสติ๊กเทนจังสติ๊ก
แลคตาซอยงาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก